ที่เซเว่นพวกเราเข้าไปกันเลย
ไหนดูดิ โอ้โห
ตอนนี้วันก็คือห้าสิบกว่า
โอ้โหเหรียญทั้งนั้นเลยน้องฟาเรียทิ้งมาแล้ว
สวัสดีค่ะมาพบอีกแล้วนะคะฟีนฟาร์ แฟมิลี่นะคะ เย้ ตอนนี้น้องฟาเรียจะน้องจะมา วันนี้น้องอยู่ที่เซเว่นพวกเราเข้าไปกันเลยนะคะไป
น้องน้องฟาเรียมาทำอะไรกันที่เซเว่น
เราจะมา กดอันต้องหยอดเหรียญตรงนี้ก่อนแล้วก็หยอดเหรียญตรงนี้นะคะ
อ่ะตรงนั้นทำอะไรครับตรงนั้นชั่งน้ำหนักเหรอ แล้วน้องน้องฟาเรียบอกว่าจะมาเซเว่นจะมาซื้อของเนี่ยมีตังค์หรือยังอ่ะ
มีแล้วค่ะ
โอ้โหตังค์เยอะมากเลยเดี๋ยวดูน้ำหนักของน้องฟาเรียกี่กิโล โอ้โห ยี่สิบห้าจุดหกนะครับน้องฟาเรียยี่สิบห้าจุดแปด
ไปแล้วกันกันกัน
ป๊าป๊าขึ้นด้วยป๊าป๊าขึ้นด้วยไม่ทันแล้วของป๊าป๊า โอเคกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าเนาะ เอาน้องฟาเรียเข้ามาแล้วตอนนี้
มาก
<laughs> ซื้ออะไรดีเอ่ยน้องฟาเรียเอาตะกร้าไหมลูก
ไหนไม่มีตังก้า
อ่าตะกร้าอยู่ข้างหน้ากับพี่เขาบอก เรามาดูกันดีกว่าว่าเดี๋ยวน้องฟาเรียเนี่ยจะซื้อขนมอะไรบ้างเนาะ น้องฟาเรียเอาตังค์มาเยอะไหมวันนี้
ไม่เยอะ
ไม่เยอะเหรอ
เยอะ
เยอะเยอะเหรอโอ้โห นี่พกตะกร้าแล้ว เดินถือตะกร้าแล้วถือตะกร้าแล้ว เราจะมาดูก่อนนะน้องฟาเรียเลือกดูอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นขนม โอ้ยเยอะไปไหมน้องฟาเรีย
ไม่เยอะไป
น้องฟาเรียซื้อไมโลนะครับแล้วก็เดินดูไปต่อ ตอนนี้เรามาดูกันว่าน้องฟาเรียจะได้อะไรกี่อย่างเนาะวันนี้เนาะ อะไรอะน้องซื้อน้องดูด้วยแล้วว่าน้องกินหรือเปล่า <laughs> อ่าหนึ่งอันพอแล้วลูกหนึ่งอันอย่างละหนึ่งพอลูกอย่างละหนึ่งพอค่ะ น้องมีตังค์เยอะเหรอ โอ้น้องฟาเรียบอกน้องฟาเรียมีตังค์เยอะค่ะทุกคนหยิบอะไรอีกแล้วน้องฟาเรียโอ้โหนี่เมื่อกี้ซื้อเทสโต้นะครับ น้องจะหยิบเยอะขนาดนั้นเลยลูกแล้วน้องพาตังค์มากี่บาทคะ
สามค่ะ
สามบาทเหรอคะ <laughs> ไหนดูตังค์สิไหนป๊าป๊าดูตังค์ดิป๊าป๊าดูตังค์สิไหนป๊าป๊าดูตังค์หน่อยสิ เอาตังค์มาขนาดไหนดูดิ โอ้โหมีแต่เหรียญนะครับน้องฟาเรียพกเหรียญมานี่น้องฟาเรียเก็บตังค์สะสมมาเหรอ
ค่ะ
เก็บได้กี่ร้อยแล้วเก็บได้กี่ร้อย
เก็บได้สาม
สามอะไรคะลูก
สาม
สามบาทเหรอ
สามบาท
<laughs> อ๋อน้องชอบวันนั้นเหรอหยิบเลยถ้าน้องชอบหยิบเลยโอเค โอเคเราไปจ่ายตังค์กันไป น้องฟาเรีย น้องฟาเรียกำลังเดินดูนะครับ ไหนป๊าป๊าดูสิหยิบอะไรไป โอ้มีหยิบไปนั่นด้วยนะครับ ไม่เอาเหรอ เอาไม่เอาเลยเอาเลยหยิบเลยค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าหยิบให้ก็ได้น้องฟาเรียหยิบแล้วเมื่อกี้นะครับทุกคน ป๊าป๊าป๊ากินป๊าป๊ากิน ป๊าป๊ากินให้ให้ป๊าป๊าให้ป๊าป๊าเลยฟาเรียมาเลือกขนมนะครับ
วันเอาเอาอันนี้วันเกิดสุฮาดีกว่า
เดี๋ยวเลยตอนนี้มันไม่ใช่วันเกิดสุวาเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อวันเกิดสุวานะลูกนะเค้กนะ โอเคตั้งไว้ก่อนเลยค่ะวันเกิดสุวาเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อเนาะ อืมหอมไหม
ไม่หอมโมลิแบะ
very bad <laughs> ไอ้ป๊าป๊าถือเหรอ
ปลาทูไปได้ไหม
<laughs> น้องทำอะไรอ่ะน้องทำอะไรอ่ะ
ทุกคนวันนี้เราจะไปจ่ายตังค์กันนะคะ
<laughs> ทำไมพูดรุนแรงขนาดนั้นน่ะ
ยกก้า
อ๋อหยอกเล่นอายกอ่ะ
เล่น
อ่ะยกตะกร้าให้ก้าก็เลยให้พี่ก็เลยกันลูก
อะไรรักจัง
หนักเหรอน้องซื้อเยอะมากเลยแสดงว่า เดี๋ยวเรามาดูว่าตังน้องฟาเรียจะพอหรือเปล่าเนาะ โอ้น้องฟาเรียซื้อมาโอ้โหเอาตะกร้าไปไปวางไว้ที่เดิมด้วย อันนี้เรามาดูยอดนะครับน้องฟาเรียซื้อไป เก้าสิบกว่าบาทแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าตังน้องฟาเรียจะมีกี่บาท โอ้เหรียญทั้งนั้นเลยน้องฟาเรียทิ้งมาแล้ว นี่พี่ก็ต้องนับกันเหนื่อยเลยเลยน้องฟาเรีย เอาอย่างนี้ไหมเอาตังป้าป๊าก่อนไหมเอาตังป้าป๊าก่อนไหมสงสารพี่เขาเนาะเอาตังป้าป๊าก่อนไหม เอาตังป้าป๊าก่อนเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้น้องฟาเดียก็มาถึงที่บ้านแล้วเนาะเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องฟาเดียซื้อขนมอะไรกันมาบ้างอุ้ย หล่นเลยเหรอลูกปังมันหนักเหรอ เดี๋ยวป๊าป๊าหยิบไปเนาะ เดี๋ยวน้องฟาเดียจะเทขนมให้เพื่อนๆดูนะครับ โอ้โห ขนมน้องฟาเดียที่ซื้อมาเมื่อกี้ครับ
อยู่ได้ก็
เยอะมากเลยโอ้โห
เด็ก
มีทั้งเทสโต้มีทั้ง
ต้นมะนาว
ทวิสโก้
ต้นมะนาว
มีน้ำมาอีก มี
เรียกพึ่ง
ไมโล มี วิตามิน โอ้โห นี่นะครับน้องฟาเดียไปซื้อมาเมื่อกี้นะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่ สิบสามบาทนะน้องฟาเรียเนาะเราไปซื้อที่เซเว่นเนาะอย่าลืมนะเพื่อนๆเนาะ ถ้าใครชอบก็ไปซื้อได้เนาะเซเว่นมีของเยอะแยะเลยเนาะน้องฟาเรียเนาะ แต่อย่าซนเหมือนน้องฟาเรียเนาะ น้องฟาเรียซนไหมลูก ไม่สนดื้อไหม น่ารักไหม <laughs> อย่าลืมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กดติดตามไปไอ้จัง ฟีดฟ้าแฟมิลี่กันนะคะเย้บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะและอย่าลืมกดตามที่น้องบอกด้วยนะเป็นกำลังใจน้องฟาเรียด้วยนะครับทุกคนเพื่อนๆด้วยเนาะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย